สวัสดีจ้าทุกคนมาค่ะเอามาเก็บผักเสี้ยนป่ากันนะคะ หรือว่าผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ นี่ค่ะอ่อนๆเอาไปคั่นส้มเนาะ นี่ค่ะ ดูต้นเขา อันนี้รสชาติก็คือ เหมือนผักเสี้ยนบ้านเราเลยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนมากเขาจะ ส่วนมากเขาสีเอ่ม สีออกตามข้างทางเนอะจ้ะแต่ว่า เจ้านายบ่ให้ไปเก็บนะคะ ดูค่ะทุกคน ดูค่ะ เต็มเลย เจ้านายบ่ให้ไปเก็บข้างทางนะคะ อันนี้มาเก็บอยู่ในตรงที่พาน้องเมย์มาย่างอ่ะจ้ะ นี่ค่ะ ดูต้นอวบๆอ่อนๆ เก็บเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็สิไปเก็บดอกกระเทียมป่าต่อนะคะ อ่อนมากค่ะกรอบ เอาไปคั่นส้มไว้กินหนาฮ้อนจ้ะ แช่ช่องฟรีซไว้เนาะเบิ่งค่ะ นี่ค่ะหลายอีหลี คุณค่ะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวพัดขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน ว่าพัดลืมบอกไปเนาะ เจ้านายบอกว่า ว่าให้ไปเก็บ ส่วนมากมันสิออกอยู่ข้างทางจ้ะ แล้วก็ เพิ่นบ่ให้ไปเก็บเนาะเพราะว่ามันเป็นควันรถ มันจะมันมีสาร อันอิหยังเกาะ ควันรถนะคะเป็นมันบ่ดีต่อสุขภาพนะคะ คุณค่ะ เต็มเลย มองด้วยค่ะ เต็มเลย อันนี้ก็คือนี่ค่ะที่ไทยเบิ่ง ที่พาน้องเมย์มาย่างละจ้านี่ ดอกฟันสิงโตกำลังจะเริ่มบานนี่ค่ะ ถึงป่ากระเทียมแล้วจ้า จากนั้นเราก็ จะมาเก็บดอกเขานะคะ ดอกกระเทียมป่าค่ะ นี่ค่ะทุกคน กำลังสิเป็นดอก นี่ค่ะ เก็บไปผัด ส่วนใบมันพัดสิมาเก็บอยู่เพราะว่า เดี๋ยวมันแก่ก่อนเนาะปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เก็บกันเลย เยอะมาก นู่นค่ะ ป้าหลังบ้านพัดเหรอจ้านี่ เก็บค่ะ เอาไปผัดน้ำมันหอย อร่อยนะคะ เดี๋ยวพัดขออนุญาตเก็บก่อนด้วยจ้ะ นะออกขึ้นเต็มเลย นี่ค่ะ ดอกไม้กำลังบาน นี่ค่ะ แค่นี้พอ อยากกินก็ลงมาเก็บเนาะมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่หลังบ้านเราเองเนาะนี่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะจ๊ะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมย์ในเด้อจ้าขอบคุณค่ะ กินหอดน้องเมย์เนาะน้องสิมายืนอยู่ตรงนั้นตลอดเลย นี่ค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย